สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนซิปกางเกงตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นซิปแบบซิปเหล็กโชว์ฟันนะคะ การเปลี่ยนซิปก็ ไม่ยากนะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องเลาะซิปเดิมเข้าออกมาให้ได้ก่อน ราคางานเปลี่ยนซิปนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาท 50 บาท 60 บาท 80 บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของ ลูกค้ากับช่างนะคะ ตกลงกัน อันนี้มันเป็นซิป ทองเหลืองนะคะ ราคามันจะสูงกว่า ซิป ฟันธรรมดานะคะ ซิปทองเหลืองนี่โหลหนึ่งมันก็จะตกอยู่ในประมาณ100นะคะ100ถึง120 บาทนะคะ ก็คือ10 เส้นอาจจะอยู่ประมาณ100ถึง120 บาทประมาณนั้นนะคะ
Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why going for the kill till you're left hollow.
พอเราเลาะซิปเดิมออกมานะคะ เราก็เอาซิปใหม่มาวัด อันนี้ขนาด 7 นิ้วพอดีนะคะ เราก็ไม่ต้องตัดหัว เปลี่ยนตีนผีข้างเดียวที่หันหน้าออกด้านนอกนะคะ จากนั้นเราก็เอา ตัวกางเกงมาวางแบบนี้นะคะ เราจะยึดตรงก้นเขาก่อนนะคะ การเปลี่ยนซิปแบบนี้นะคะ มันเป็นซิปโชว์ฟัน เราก็จะ ต้องหาขนาดซิปให้มันพอดีนะคะ ไม่งั้นมันจะ ทำออกมาไม่สวยนะคะ พอเราตัดก้นแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บ ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ วิ่งลงมา การหักมุมตรงก้นนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่ อาจจะหักไม่ได้นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นผ้ายืด เราก็จะใช้วิธีใช้ เหล็กแหลมนะคะ ดึงมันออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จิ้มไว้ จากนั้นก็วิ่งลงมาเย็บให้มันติดนะคะ แค่นี้ก็เป็น อันใช้ได้แล้วนะคะ การเย็บมุม เราจะมาร์กรอยต่อตรงขอบเอวนะคะ แล้วเราก็จะมาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง ร่องที่เราเหลือนี่จะต้องเท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ
I might peel you back until I find what I need to take to
จากนั้นก็ทำการวนหัว
Is that a hard pill to
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือด้านใน ด้านนอกก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีธรรมดานะคะ ทับเส้นตรงที่เราล้อออกนิดนึง ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ การเปลี่ยนซิปโชว์ฟันแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะยากตรงก้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีมันก็จะแตกได้
Blue.